โอ้ย โดย สบายดี เออ สบายดีป้าลุง ถู โอ้ย เห็นเกิ้งแล้วก็ถูจ้า พูด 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 ถูจ้า เย็นสบายเลย เย็นสบาย เย็นสบาย เย็นสบายสาวนา สบายดีเด้อ บัดทุกคนทุกคน มาเล่นกับหลานน้อยก่อน วาดไปเอาอีเกิ้งปะ อีเกิ้ง <laughs> ให้พ่อบุญเด้อขึ้นไปเอาเลย ไปแพงผ้าก็อยากได้ดาวติ อยู่เฮือนอยากได้เกิ้งบัดนี้ ตายบัดนี้ <laughs> ตีห้วย โอ้ย ใช้เกิ้งเด้ลูก ใช้เกิ้งเด้ ใช้เกิ้งเด้ เกิ้งกะเด้ พูน เกิ้งกะนางวาด เออ ห้องอาเบิ่งเกิ้งนี่นะ ใช้เกิ้งนะลูก บอกอานะ ใช้เกิ้งนะ อุ้ย อุ้ย มานะแม่ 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 อีเกิ้งไปแล้วนี่ อีเกิ้งนะ ยังมากอดหลังอา เก็บกระแดบอยู่นี่ ฮะ ฮะ มานะแม่ มานะแม่ ให้หยัง อาปิดน้ำมีชื่อก็ให้ โอ้ย แพง แพง แพงอันนี้ โอเค อาปิดน้ำมีชื่อกะ เฮ้ย เป็นหยังอากะ
ไป
ยัง อาปิดน้ำชื่อบังในกินะ กิงัวนะ
กิหมู
กิหมู หมู หมู จ้าก่อน จ้าก่อน นี่ นี่ อิหยังนี่ วัด อิหยังนี่ ฮะ หมู หมู <laughs> กิ สิ กิ จ้า จ้าก่อน จ้า จ้าได้ไหม จ้าได้ไหม จ้าเนาะ จ้าก่อน จ้าก่อน ไปใช่นะ อุ้ย แมวได้อยู่หั่นน่ะ จ้านะแม่ โน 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 โอ้ หลานขี้ดื้อ เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง ฮะ สิลากไปใส่ สิลากไปใส่ บ่ เจ้าสิลากไปใส่ สิลากลาวผาไปใส่ พอแล้ว หืม ไปออกไปนอกถูกปะ เอาเล่นนอกปะ พอแล้ว พอแล้ว โอ้ย ขมุขมุมชะ ลูกยายอันนี้ ลูกอีตาบุญตดนี่ ค่อยย่างแน่ ค่อยย่างแน่ เห็นว่าแล่นเป็นก็ได้ เพื่อนเพิ่นก็มีแต่ย่างได้เดี๋ยวนี้ ถ้าได้ย่างเป็นแล้วก็ได้ เกิ้ง อีเกิ้ง พูดอีเกิ้งพูด เห็นบ่อีเกิ้ง อ้าย เกิ้ง เกิ้งวาสนาได้ พูด พูด เออ อีเกิ้ง เห็นบ่ลูกเกิ้ง จ้าได้ไหม จ้าเกิ้งไหม จ้าเกิ้งได้ไหม จ้าเกิ้งก่อน โอ้ย <laughs> ผัดเกิ้งผัดทุ โอ้ย ทุอ่ะ มันอยู่สูงเลยทุบ่ลูกบ่ ทุจ้า ว่าจ๋า เออ ทุจ้าเกิ้ง โอ้ย สบายดีก่อน พูดสบายดี สบายดีอะ ดีจ้า ดี สบายดี เออ ทุจ้า ทุจ้าได้ไหม ทุจ้า โอ้ย โดยอะ สบายดี เออ สบายดีป้าลุง ทุ โอ้ย เห็นเกิ้งแล้วก็ทุจ้า พูด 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 ทุจ้า เย็นสบายเลย เย็นสบาย เย็นสบาย เย็นสบายสาวนา <laughs> เย็นสบาย เออ เห็นเกิ้งนะแน่ เห็นแล้วเหรอ ผู้เด้อ เด้อ เด้อ สิให้ป้าลุงเบิ่งนำเด้อ พูน วาสนาเห็นอยู่พูน วาสนาทุจ้า ทุจ้าอยู่พูน พูน โอ้ อีเกิ้ง เพิ่นฮ้องอีเกิ้ง บ่ลูกบ่ แม่นบ่ เกิ้งบ่ลูก เอ้า เสียงไผ เสียงไผฮ้องน่ะ หัน ไอทิดบ่ ไอทิดบ่ ผู้ เกิ้งกะ เกิ้งกะ น้องวาสนาเห็นกะทุจ้า ทุจ้า ผู้ พูนอ้ายเจ้านะ พูนอ้ายเจ้ามาแต่ไสนะ สบายดีนะไอทิด เมียนะไม่คลอดไม่ใช่นะ สบายดีก็ลูก
สบายดีป้าลุง
ยังถือไม้ไหม อ่านหนังสองสื่อเลยเด้อ เจ้าพ่อแม่ห้องเจ้าเสียงเงียบๆ กินนี่ เจ้าไปไสเจ้าปิดประตูแน่ หมาจอยอันนั้นน่ะเข้ามา
เออ ยังหาไง เออ
โอ้ย กินหลายโพด มึงแน่น้อง มึงแน่น้องบอกเกิ้งนะ น้องบอกเกิ้งนะ ใช้เกิ้งนะดอก ถามน้องดู เจ้าจะเล่นสลามบ่ มันติดเถื่อน ฮะ มาพี่ลูก ว่าเด้อ ไอ้ตึมมุม หาดอาทิตย์เมื่อเลยเด้ เจ้าบ่เล่นนำอ้าย อ้าย อ้าย บอกอ้ายทิศตุจ้าเกิ้งดิ เกิ้งอยู่ใช้เกิ้งอยู่ใช้บอกไอ้ทิศดิ อยู่ใช้เกิ้งนะ อยู่ใช้เกิ้งนะ โอ้ บอกไอ้ทิศสบายดีดิ ไอ้ทิศปิดประตูเลย ไอ้ทิศปิดประตูยันมาจอยเขาแล้ว ไปละปวดปวด หันคักปัญญาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ลาดก่อน ปวดปวด เบิ่งนะบอกไอ้ทิศเปิดประตู เจ้าสีขาวบ่ลูก เออโอเคโอเคมาอาจะเปิดให้ใช่ไหม ยับออกมา เขาเจ้าสีขาวบ่ ขาวบ่ขาวบ่ลูก เกิดไปทิศ เจ้าสีขาวบ่อาสิเปิดให้นี่ ขาวบ่ มาอาเปิดให้มา ยับออกมายับออกมา โอเค ไป เข้าไป เข้าไป เข้าไปป่ะนี่ อย่าเฮ็ดวีนะเอามาวีหามาหาคอ หาคอวีนี่โอเค ไปไปหาไอ้ หาไอ้หาไอ้ ไปเล่นน้ำไม้แล้วอยากเล่นน้ำไม้พ่อแม่พี่น้องไป ไปไปเล่นน้ำไม้ไป อย่าเฮ็ดอันนี้นี่นี่ no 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 อันนี้อัน no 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 อันนี้ผ่าเสร็จตีนไป ไปดู ไป no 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 บ่เข้าบ่เข้าห้องไอ้ทิศหกหกเหม็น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  ห่านห่านไอ้ทิศให้เลย ไอ้ทิศ
เต้า กัน มาเต็งบุมี มีเรื่อง
ไอ้ทิศว่าไอ้ทิศเหม็นว่าบ่ต้องเข้า
โอ้ยแม่ไม่ได้เรื่อง
ไปไปหาไอ้ไว้
ให้ได้เงินนะแม่มือน่ะ
เงินมันจะใช้อีกเด้นี่
ให้เลิก
ให้เท่าไหร่นะ หมอนี่ขอตายแต่เงินแม่ละเมื่อยเด้อ
ให้แม่
ให้ไม่ให้ใช่หรอกนี่ ขอแต่เงินหลาย บ่จักแม่สิตายเลย แม่สิตายเลยขอแต่เงิน
ตายมันบ่เฒ่า
ฮะ
ตาย
ตายแหละบ่มีเงิน
มันบ่เฒ่า
เนาะลูกเนาะ บอกไอ้ทิศนะว่าอาบ่มีเงินนะ เนาะ อาละเมื่อยเด้ นี่บ่ เสียง อาเจียงเนาะลูก เสียงไปนั่นขอแต่เงิน บอกไอ้ทิศนะบอกไอ้ทิศนะอย่าเฮ็ดนั่นนี่สายไฟอย่าเฮ็ด no no บ่เฮ็ดลูกไฟช็อต โอ้แพ้หายนะจะเอาจับรถนะจับรถนะจับรถนะ จับรถนะปลดอะจับรถนะ
เฮ้ยมือมึงดิบ่
เสียบใส่ใช้บัดนี้ สิเสียบใส่ใช้บัดนี้ เสียบใส่ใช้ เสียบบ่ได้เลยลูก เสียบแล้วมันช็อต ตายโลก ตายโลก บ่เห็นหน้าพ่อหน้าแม่
เงิน เงิน เงิน
เว้าเล่นหรือเว้าอีหลี
ค่อยดอก
มาเอา
5 ล้านนะ
เออ แม่ก็ยังบ่มีอยู่ 5 ล้าน สิไปเอาอยู่ไสลูก เนาะ
เอานำถุง เอานำถุง
เอาไหม เอา เอาไหม มีแต่เงินแม่เล่าแล้ว บ่แล้วเจ้าใช้หนี้เราเขาเด้อ
ตัวนี้ฮะ เอาไปขายแล้ว
เนาะ ไอ้ทิดนี่ ไอ้ทิดกำลังเป็นบ้าได้ดอก เอา น้องก็ยังย้านมึงนะทิด น้องย้านเจ้านะทิด บ่ต้องย้านแล้วลูก บ่ต้องย้าน บ่แน่ น้องก็ย้านอ้ายเด้อ <laughs> ยังไง ย้านอ้ายยังไง อ้ายเป็นบ้าบ่ลูก บักบีได้ มา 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 อาขอ อาขอ เออ บ่ได้ เดี๋ยวสิอม ถิ่มแล้ว พูน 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 ถิ่มแล้ว ถิ่มแล้ว พูนโยน อาโยนไปพูนละ อาโยนไปพูนละ อ้ายไปปะหลานข่อยแล้ว
จีบ้าไป
ฮะ อ้ายไปปะหลานตาเทิบข่อยแล้ว โอ้ย ไห้ซำนี้ก็มีน้ำหูน้ำตานี่ เฮ็ดหยังนะ กินหยังนะ ว่าฮะ กินละ กินหยังลูก กินหยัง
จับ
ตายแล้ว เบิ่งบ่ได้แล้ว เราทัดตายแล้ว ตายแล้ว เบิ่งบ่ได้แล้ว โอ้ ย่างไปเถอะ นั่งลง ฮะ ย่างลง ไปใส่ ฮะ นั่งลง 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 ผู้ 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 ไปเล่นผู้ไป ไปเอาหมอนไว้ เอาหมอนไว้ผู้ พูน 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 ไปเอาหมอนพูนลูก ผู้ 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 ไปเอาไว้ หึ เดี๋ยวมือนะ เปื้อน โอ้ย ฮ้องเสียงดังแท้ อิหยัง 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 เป็นหยัง เป็นหยัง ใช่ โน่ เสียบบ่ได้ลูก แหละ ตายหรอ อุ้ย ตายหรอ บ่เห็นหน้าพ่อหน้าแม่ มา มา เอาตีนออก เอาตีนออก ตีนออกนี่ ตีนออกนี่ เข้า เข้า เอาเข้า ว้าย ตายหรอ บ่เห็นหน้าพ่อหน้าแม่ อุ้ย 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 ผู้ ผู้ ไปนั่งผู้ไว้ นั่งผู้ไว้ นั่งผู้ไว้ ລົງມາ. ເອີ ຕາຍແລ້ວ ບໍ່ເຫັນໜ້າພໍ່ໜ້າແມ່. ໃສອ້າຍນະ? ອ້າຍທິດໄປຢູ່ໃສລະ ອ້າຍທິດນະ? ຫຶ ບໍ່ຢ້ານບໍ່ຕາຍແລ້ວ? ຕາຍແລ້ວ ບໍ່ເຫັນໜ້າພໍ່ໜ້າແມ່ນ. ຍິງບໍ່? ຍິງອ້າຍທິດບໍ່? ຕ່ຳ ໃຊ່ ຕ່ຳ ຕ່ຳ. ຫັນໜ້າມານີ້ດູ ຍິ້ມຫວານດູ ຍິ້ມຫວານໃຫ້ອາເບິ່ງແດ່. ວັດ ຍິ້ມຫວານເນາະຫະ. ຈ້າເອ ຍິ້ມຫວານແດ່ ຍິ້ມຫວານໃຫ້ປ້າລຸງເບິ່ງດີກວ່າ ຫຼານ ຍິ້ມຫວານດີກວ່ານີ້. ບໍ່ເຮັດ ໂນ. ໄປ ອາຊິໄປປະຄົນກ່ອນ. ອາໄປປະເລີຍເດີ. ອາໄປກ່ອນເດີ ບາຍບາຍ. ໄປປະຄົນກ່ອນນະ ບາຍບາຍ ໄປກ່ອນເດີ. ເດີ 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 ເດີ. ແມ່ເພິ່ນອາບນ້ຳ. ໂອ້ໂຫ ໄອເດັກດື້ ໄອເດັກດື້ຈ້າ. ໃຄດື້ ໃຄດື້? ວາດ ວາດດື້ບໍ່ລູກ? ຫື ເຮັດຫຍັງສາຍໄຟນະ? ສາຍພັດລົມນະ ເຮັດຫຍັງນະຮະ? ຮ້ອງອ້າຍດູ ຮ້ອງອ້າຍດູ ຮ້ອງອ້າຍດູ. ອ້າຍ ອ້າຍ ຮ້ອງອ້າຍດູຮະ. ເບິ່ງຫຍັງ? ເບິ່ງຫຍັງ? ອ້າຍເນາະ ຮ້ອງອ້າຍໄວ້. ອ້າຍ ອ້າຍ ຮ້ອງອ້າຍກ່ອນ ຮ້ອງອ້າຍກ່ອນລູກ. ໃສ່ອ້າຍນະ. ອ້າຍ ທຸຈ້າ ອ້າຍທຸຈ້າ. ອີຫຍັງ? ອີຫຍັງເດ ເວົ້າອີຫຍັງເດຫຼານ? ຫື? ຫື? ເວົ້າອີຫຍັງເດຫຼານ? ໄປໃສ? ໄປໃສ? ເມືອບໍ່? ເມືອບໍ່?
ໄປ.
ຫື? ເມືອຫາແມ່ຈ້ອຍບໍ່? ໂອ້ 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 ໂອ້ຍ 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 ຫຼານ ໂອ້ຍ ຫຼານ.